คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดย ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณ
คุณอ้ำบอกวัดนี่แหละเป็นวัดที่ไม่มีชื่อ
ใช่ บ่อน้ำมาเชื่อมกันข้างใต้
พญาศรีสัตนคราช
คุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์พระเอกตลอดกาลที่หันมาเอาดีทางด้านธุรกิจอย่างจริงจังนอกจากจะเดินหน้าพัฒนาธุรกิจสร้างผลิตภัณฑ์คุณภาพแล้วส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่คุณอ้ำมีความเชื่อก็คงจะหนีไม่พ้นการเดินหน้าทำบุญ จนกระทั่งได้กลายมาเป็นขาประจำแขกรับเชิญพิเศษของคชาภาพาไปมูและเป็นแกนนำหลักในการเดินทางสายบุญมายังสปป.ลาวในครั้งนี้
คุณอ้ำเองเนี่ยกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามาทำธุรกิจที่ประเทศลาวเลย
ครับ ใช่ครับ
มานี่ก็แบบสไตล์เขาเลยรายได้ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปบูรณะวัด
ใช่
อย่างวัดที่คุณเพิ่งไปมา
ใช่ครับ
อยู่ริมแม่น้ำโขง
ใช่ครับ
เชื่อไหมทุกวันนี้ไม่รู้เลยว่าชื่อวัดว่าอะไร
เพิ่งค้นพบอย่างนี้เหรอที่กำลังบูรณะอยู่
ทำไมคุณถึงไปทำ
คือเวลาเราทำงานใช่ป่ะตั้งแต่ที่เมืองไทยแล้วเราก็มองว่าเวลาเราทำเนี่ยเราเราไปทำบุญเราเจอเกษตรกรเยอะแล้วเรามองว่าเออเราเอาสิ่งที่เพาะปลูกมาจากดินเนี่ยเราก็คืนเขาเมื่อเรามีรายได้ใช่ไหมก็ช่วยเกษตรกรปลูกหรือบางทีมีวัดที่เขาต้องการบูรณะเราก็ไปช่วยเขาเพราะว่าอย่างน้อยเขาได้พึ่งพาถึงต้องบอกว่าบุญเนี่ยมันจะนำพากันมดดำเพราะว่าเราก็มาเจอ
อ๋อ
partner ของคนลาวเนี่ยที่เขาชอบทำบุญอย่างไปวัดองค์ตื้อวันนั้นไปเจอท่านเจ้าอาวาสเราก็เรียนท่านว่ามีอะไรที่เราสามารถช่วยได้ไหม
อืม
อืม
แต่ท่านมีวัดหนึ่งมดดำวัดหนึ่งซึ่งเพิ่งค้นพบเจอคนไทยก็ไม่รู้จักคนลาวยังไม่รู้เลย
อืม
และกำลังหาข้อมูลอยู่ว่า
มีที่มาที่ไปยังไงอ่ะ
ชื่อวัดอะไรแต่ด้วยอายุของของอิฐต่างๆที่อยู่ในวัดเนี่ยพันกว่าปีแน่นอน
พันกว่าปี
โอ้เกินเป็นพันปี
แล้วเราไปดูนะมดดำวันที่ไปอ่ะก็ก็นิมนต์ท่านขึ้นรถไปเลยคุยเสร็จปุ๊บนิมนต์หลวงพ่อท่านขึ้นรถท่านก็ไปกับเรา
ครับ
นี้เรากำลังมาดู วัดตอนนี้เรียกสั้นๆก่อนว่าวัดร้างนะครับเพราะกำลังหาชื่อในอดีตอยู่ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้จะเห็นได้ว่าสวยงามมาก เป็นวัดที่หันหน้าออกแม่น้ำโขงสมัยก่อนต้องเป็นวัดที่ใหญ่แล้วก็เป็นวัดที่เจริญ เข้าไปเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับ ป่ามีน้ำ
ครับ
ท่านเล่าว่าวันที่ท่านเข้าไปดูครั้งแรกใช่ปะท่านเข้าไปกับพระหลายองค์พอรถตู้ผ่านไปท่านบอกบางองค์ล้มหลับไปเลย
ฮะ
คือหมายถึงว่าพลังงานตรงนั้นน่ะ
อืม
อาจจะมีอะไรบางอย่างซึ่งท่านบอกมันเป็นที่ค่อนข้าง
ดูแล
เรียกว่าเออเป็นธรรมชาติมากๆแล้วกันอ่าเอาง่ายๆคราวนี้เราก็เลยไปดูว่าเออสิ่งที่เราทำได้เนี่ยเราสามารถไปบูรณะอะไรได้บ้างซึ่งท่านบอกว่ามีบ่อน้ำเก่าๆสองบ่อซึ่งท่านพยายามที่จะปูพื้นอยู่แต่ปูไม่ได้มดดำ
ที่โบราณโบราณเก่าแก่เนาะ
ปูทีไรเนี่ยมันเป็นคลื่นขึ้นท่านก็บอกว่ามันมีบ่อน้ำโบราณเล็กๆสองบ่อ ถ้าอยากจะช่วยคืออาตมาหลวงพ่อท่านน่ะกำลังจะสร้างองค์พญานาค ไว้ที่ปากบ่อเพราะไหนๆคือปิดไม่ได้ท่านก็สร้างพญานาคซะเลย
ไว้ที่บ่อเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพวกเรา พาไปมูณจุดตรงนี้
ครับ
ครับ
ซึ่งก็แปลกนะฮะเขาพยายามจะปูพื้นทุกครั้งที่ปูพื้นก็จะเป็นคลื่น
กลายเป็นรอยคลื่น
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้คุณอ้ำไปมูกันที่นั่นเลยฮะ
ได้ครับ
การเดินทางมายังเวียงจันทน์ของคชาภาพาไปมูในครั้งนี้พิเศษเอามากๆที่ได้มีโอกาสพบเจอกับวัดร้างที่ไม่เคยบูรณะซ่อมแซมได้สำเร็จ
คุณอ้ำบอกวัดนี่แหละ เป็นวัดที่ไม่มีใครรู้จักเป็นวัดที่ไม่มีชื่อเป็นวัดที่มีเรื่องราวแปลกมากๆนี่คือแม่น้ำโขงก็อยู่นี่
ใช่ ครับ
อืม
คือในสมัยก่อนเนี่ยคือวัดเนี้ยน่าจะตามสันนิษฐานอายุแล้วเนี่ยน่าจะมีพันกว่าปีขึ้น
อืม
ซึ่งการที่จะมีวัดอยู่ติดริมน้ำโขงคือคนในสมัยก่อนเราใช้ชีวิตริมน้ำเขาจะเห็นได้ว่าอันนี้ติดริมน้ำโขง
เพราะจริงๆถ้าเกิดไม่มีใครบอกก็ไม่รู้นะว่ามีนั่นอยู่ตรงนี้
แล้วก็คือที่บอกว่าข้างใต้ข้าง
ว่าเป็นที่พื้นที่เอกชนอะเนาะ
ใช่พี่
ใต้ข้างใต้วิหารเนี่ยมันจะเป็นคลื่นท่านพยายามปูกระเบื้องอยู่แต่ด้วยความที่อาจจะชื้นหรืออาจจะน้ำดันต่างๆพวกนี้ก็เลยทำให้คลื่น กระเบื้องมันไม่สนิท
ครับ
ท่านก็เลยมองว่าท่านก็สร้างเป็นบ่อน้ำไว้แล้วก็สร้างองค์พญานาคไว้สององค์ซึ่งในบ่อเนี้ยมันทะลุเชื่อม
อ๋อ
แล้ว
กันกับแม่น้ำโขง
แล้ว พญาศรีสัตนคราช
ก็ไม่รู้แต่ว่าบ่อน้ำมาเชื่อมกันข้างใต้
ไม่แน่ใจ ตอนที่เขาบูรณะใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าดีไม่ดีเนี่ยตรงนี้อาจจะไปเชื่อมถึงเจดีย์หลวงก็ได้
ที่สำคัญคือช่างที่ดูแลที่นี่บอกว่าถ้าวันพระวันไหนไม่จุดธูปไม่บอกกล่าวไม่สวดมนต์ ทำงานไม่ได้เลยฉะนั้นวันนี้ดีๆเพราะวันนี้วันเป็นอ๋อวันโกนพรุ่งนี้พระใหญ่
วันโกน พรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่แล้วเราก็มาที่นี่กันด้วย
ใช่ ใช่
ขอทำบุญหน่อยนะ
นี่คือสถูปเจดีย์โบราณ
อ๋อนี่ก็คือเป็นสถูปโบราณอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะเบิกเนตร องค์พญานาคราช
ตรงมุมตรงนั้นคืออะไรก่อน มุมสุด
มุมสุดนั้นตาม ที่
ศึกษามันก็คือ
พระอาจารย์ หลายๆรูปมาดูท่านบอกว่ามันจะเป็นรูออกจากโบสถ์นี่แหละไปเรียบเรียบ
ไปอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
เรียบ เรียบออกไปแล้วไปอยู่ตรงนู้นจะมีรูถึงน้ำโขงลง
มุมนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาถวายองค์พญานาคท่านก่อน
สอดคล้องกับคำบอกเล่าและเรื่องเล่าเก่าแก่ของชาวบ้านระแวกนี้ว่าวัดแห่งนี้คือหนึ่งในเส้นทางพญานาคที่ใช้ในการขึ้นลงสัญจรเดินทางและการปูพื้นกระเบื้องไม่สามารถทำให้ราบเรียบได้ นี่อาจเป็นสัญญาณการสื่อสารที่องค์พญานาคสื่อมาถึงชาวบ้านตามความเชื่อ
ทีนี้เราจะเดินไปดูบ่อน้ำหรือรูน้ำเก่า
นี่นี่นี่
อันนี้เขียนว่าอะไรครับป้ายหลักหมายรู
หูนาค
รูนาค
อยู่รูปนี้ หูนาค
อ๋อ ก็คือเป็นรูที่เชื่อมกับแม่น้ำโขง
ตรงกับแม่น้ำโขง
วัดร้างที่ยังไม่มีชื่อแห่งนี้มีเรื่องราวแปลกๆที่ชาวบ้านก็ยังหาคำตอบไม่ได้นั่นก็คือหากเมื่อใดที่มีการเข้ามาบูรณะซ่อมแซมวัดอย่างเช่นการทำสิ่งง่ายๆเพียงแค่ปูพื้นกระเบื้องก็ไม่สามารถทำได้เพราะไม่ว่าจะปูอย่างไรก็มีเหตุให้กระเบื้องกระดกขึ้นมาทุกครั้งการปูพื้นในวัดแห่งนี้จึงไม่เคยราบเรียบขึ้นมาได้เลย เมื่อคุณอ้ำได้เปิดเผยเรื่องราวของวัดร้างแห่งนี้จึงเป็นที่มาให้คชาภาพาไปมูที่ตามรอยมาพบในครั้งนี้เกิดความศรัทธาและทำให้คุณมดดำได้ดำเนินการหาทุนในการบูรณะซ่อมแซมวัดจนกระทั่งสามารถปูพื้นกระเบื้องสำเร็จและราบเรียบได้ในที่สุด
ขอเจริญพรบรรดาญาติโยมท่านผู้ติดตามรายการในตรงนี้ โดยมีคุณอ้ำและคุณมดดำพร้อมด้วยคุณแจ็คทางคณะที่มาทำรายการอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ คือในส่วนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของนครศรีสัตนคหุตเกี่ยวกับความเชื่อ การกำเนิดของความเป็นลักษณะชนชาติชนเผ่าลาว นับตั้งแต่ภาคเหนือในยกขุนบรมเรียกว่านาคสิบห้าตระกุล เหตุนี้วัดนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะบูรณะเพื่อเชื่อมกับเส้นทางเก่าอันเป็นเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อลุ่มแม่น้ำโขงในส่วนนี้ ในรายการนี้จะมาเปิดภูมิเปิดทรัพย์ เปิดกระแสวาระจิตในการที่จะรับรู้ของบรรดาคนที่สนใจเคารพและบูชาในส่วนนี้ด้วยเจริญพร
สาธุ
กราบนมัสการครับครับ
ก็จะสำเร็จ เพราะวันนี้เธอนำทางมาทุกอย่างคืออย่างน้อยตรงเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วคือตรงนี้แหละ
แต่ถึงแม้วัดแห่งนี้จะยังไม่มีชื่อแต่ก็ได้สร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกหลายครั้ง ซึ่งหนึ่งในเรื่องของความเชื่อที่ทำให้ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมาก็คือการพบบั้งไฟพญานาคจำนวนสามลูกผุดขึ้นบริเวณหน้าวัดร้างซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน
วันออกพรรษาที่แล้วที่ผมมาถ่ายรายการนะ แล้วก็มา มาสวดมนต์ที่นี่ตอนกลางคืน วันนั้นมันออกพรรษาพอดี ก็คิดกันอยู่ในใจก่อนมาตอนกลางวันนะว่า ถ้าสิ่งที่กำลังบูรณะเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราสร้างมาแล้วก็จะเกิดประโยชน์ของพญานาคท่านรับรู้ใช่ไหมครับ ขอให้คืนคืนนั้นเนี่ยเกิด บั้งไฟขึ้น และผมก็มาที่เนี่ยตอนทุ่มหนึ่งเข้ามาคืนวันออกพรรษาเลยนะที่ผ่านมา แล้วก็สวดมนต์กันประมาณถึงสองทุ่มครึ่ง แล้วก็เดินออกมาเนี่ยพอเดินออกมาเนี่ยเจอ ตำรวจเนี่ยนั่งอยู่ เขาบอกว่าผมออกมาช้าไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าบั้งไฟเพิ่งขึ้นสามลูก ผุดขึ้นซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นตรงนี้มาก่อน
กลายเป็นความเชื่อและสัญญาณที่ดีที่ว่าองค์พญานาคอาจรับรู้ถึงความศรัทธาจากการบูรณะวัดได้สำเร็จ และชาวบ้านยังเชื่อว่าต่อจากนี้จะมีแต่ความโชคดีมาสู่ผู้คนบริเวณนั้น
ถ้าบ่ได้มาที่นี่บ่ได้มานี่ก็คือว่ามาบ่ถึง
เป็นที่พึ่งทางใจ
ก็เลยอยากมากราบไหว้
สนับสนุนโดยยาดมตราถ้วยทองชื่นชมความขยันในตัวคุณ